ใครเป็นคออนิเมชันนะครับ แนะนำว่าคุณควรดูสักครั้งหนึ่ง สวัสดีครับ ผมซิก วันนี้ผมจะมารีวิว Puss in Boots The Last Wish 9 เต็ม 10 บวก สปอยเล็กน้อยครับ คือการที่ผมไม่พูดถึงเนื้อหาหลักของเรื่อง หรือสิ่งที่กระทบกระเทือนต่อจิตใจคนดูหนักๆครับ ดูคลิปผมจบเนี่ย คุณสามารถไปดูต่อได้ในโรงภาพยนตร์เลยครับ เรื่องนี้จริงๆอ่ะ ผมว่าจะดูเป็นเรื่องสุดท้ายของปี 2022 นะ แต่พอดีว่าอินกับ Alice in Borderland ไปนิดนึง แต่มาเวลาเนี้ยทนกระแสแบบคำวิจารณ์ไม่ไหว หลายคนก็บอกว่ามันดีอย่างงู้นดีอย่างนั้น ซึ่งผมเนี่ยเป็นคนที่เชื่อคนอื่นยากมากๆ แล้วพอได้ไปดูจริงๆนะครับ ไม่คาดหวังก็ยังสมหวัง เพราะมันดีมากๆเลยอ่ะ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะ แนะนำจริงๆว่าคุณควรดูสักครั้งครับ Puss in Boots The Last Wish รีวิวโดยภาพรวมนะครับ มันคือแอนิเมชัน DreamWorks ภาคต่อที่ยกระดับทั้งงานภาพเนื้อเรื่อง ให้ดียิ่งขึ้นไปประมาณถึง 2-3 เท่าได้เลย รีวิวต่อข้อนะครับ อย่างแรกครับ งานภาพภาคเก่าเนี่ยผมว่ามันดูลื่นสบายตา เอ้ยมันดีมากๆแล้วนะ ภาคนี้มันยิ่งดีขึ้นไปอีก แถมรายละเอียดหรือการเคลื่อนไหวตัวละครเนี่ย มันดูมีชีวิตชีวาขึ้นมากเลย สีหน้าตัวพุทธตัวคิตตี้หรือตัวละครอื่นๆ ตัวประกอบเนี่ยเขาทำให้ดูมีเสน่ห์ขึ้นมาเยอะเลยครับ และในช่วงฉากแอคชั่นเขาก็ใช้งานภาพแบบ 2D เข้ามาผสมไองานภาพสไตล์นี้นะ มันเริ่มมีให้เห็นมาช่วงหลังๆนี่แหละ มันจะเป็นการแบบผสมกลิ่นอายของความเป็น 2D อ่ะเข้าไปหน่อยนึง เพื่อเพิ่มอรรถรสในฉากแอคชั่นอ่ะให้ดูมีน้ำหนักดูมีความบันเทิงมากขึ้น ผมว่าเขาน่าจะได้รับอิทธิพลมาจากไอการ์ตูนฝั่งญี่ปุ่นมาพอสมควรอ่ะ ดึงเอาข้อดีของฝั่งงานภาพญี่ปุ่น มาปรับใช้ในตัวเองทำให้งานภาพของตัวเองเนี่ยมีคุณภาพยิ่งขึ้น ดนตรี เพลงประกอบสประกอบ บอกเลยว่าภาคนี้คือทำให้ผมขนลุกหลายฉากอะหลายเพลงนี่คือติดหูว่ามันดีมากๆเลยนะ บางช่วงที่ผมดูรีวิวนะ เขาบอกว่าไอตอนวูฟโผล่มาเนี่ย มันเป็นอะไรที่ดีมาก ผมไม่เชื่อนะ แต่พอไปดูจริงๆนะ มันดีมากจริงๆ มันดีสุดๆไปเลย มันมี sound ประกอบเฉพาะตัวที่ผมรู้สึกว่า เฮ้ย น่ากลัวว่ะ ขนลุกว่ะ โคตรเท่เลยเว้ย ถ้าพูดถึงเรื่องบทภาคนี้นะ มันต้องพูดถึงตัวละครไปด้วยอ่ะ เพราะว่ามันหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวเลยอ่ะ บอกเลยครับว่าดีไซน์ภายนอกทุกตัวเนี่ย ดีกว่าภาคแรกมากๆของมากๆเลย ไอ้วูฟนี่คือโคตรเท่ ขนาดหน้าตาตัวประกอบเสื้อผ้าที่เขาใส่อ่ะ ผมยังรู้สึกเลยว่า ภาคนี้คือเขาใส่ใจกว่าภาคแรกแบบมากๆของมากๆอ่ะ และแต่ละตัวละครทุกตัวเนี่ย มีจุดเชื่อมโยงกันหมดครับ ไม่มีตัวไหนเลยที่แบบว่าใส่เข้ามาเฉยๆแล้วก็หายไปอ่ะ ขนาดตัวประกอบยังมีจุดเชื่อมโยงเลย ไอ้น้องหมานี่นะ บทของเขาคือบทที่คอยตัดซีนอารมณ์ที่กำลังเคร่งเครียด ช่วยทำให้ผมอ่ะผ่อนคลายได้มากขึ้นทำให้เสพในเรื่องเนี้ยได้ต่ออย่างเรื่อยๆ ไม่มีสะดุดเลื่อนไหล และถึงจะมีการเล่าตัวละครบางตัวแซมบทของพุทธกับคิตตี้ขึ้นมานะ ผมก็ยังรู้สึกว่ามันมีช่วงเวลาที่เหมาะสม ไม่ดูมากหรือน้อยเกินไป ครอบครัวหมีกับโกดี้เนี่ยก็เป็นบทที่ดีมากๆเลยครับบทที่เกี่ยวกับครอบครัวส่วนของพุทธคือบทของคนคนหนึ่งที่ต้องก้าวผ่านเวลาที่ยากลำบากมันมีความหมายแฝงมีความลึกซึ้งมีความแบบ ละเอียดละออและเป็นทำไม มันไม่ใช่แอนิเมชันที่ดูยากเลยครับมันดูง่ายมากๆอ่ะแต่หากคุณคิดแบบยากๆลึกลงไปอีกอ่ะคุณจะยิ่งสนุกกับมันเด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีครับ ขนาดตัวประกอบกิกกี้เนี่ย เหมือนจะใส่มาเหมือนไม่มีอะไรนะแต่มันก็สามารถสร้างมิติให้ตัวร้ายอ่ะดูโหดร้ายดูแบบชั่วช้าสามัญสุดๆได้อ่ะ1คะแนนที่ผมหักไปเนี่ยคืออะไร เดี๋ยวผมจะช่วยแถลงไขให้ฟัง แต่บอกเลยว่า ทั้งเรื่องเนี้ย ไม่มีสิ่งไหนเลยที่ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบแบบสนิทใจเลยแบบโอ้ไม่ชอบตรงนี้แบบจ๋าๆเลยมีแค่ส่วนที่ผมรู้สึกว่าหากเขาเพิ่มขึ้นมาเนี่ย มันจะดูดีขึ้นครับ อย่างแรกเลยคือ frame rate ครับ ฉากแอคชั่นที่ใช้ฉากแบบ 2D เนี่ย บางฉากหลายฉาก หากคุณแบบดูดีๆเนี่ยคุณจะสังเกตว่า frame rate จะตกครับ ตัวละครจะเคลื่อนไหวแบบกระตุกกระตุกหน่อยๆหากเขาใช้เวลามากกว่านี้ทุนมากกว่านี้ผมว่าฉากอย่างเงี้ยมันจะดูไหลลื่นมากขึ้นนะดูดีขึ้นเยอะกว่านี้อย่างที่สองคือฉากสุดท้ายที่พุทธต่อสู้กับความกลัวในใจตัวเองอ่ะ ผมคิดว่าหากเขาเพิ่มมาอีกสัก ไม่ต้องถึง1นาทีอ่ะแค่20วิในฉากแอคชั่นนั้นอ่ะ มันจะเป็นอะไรที่แบบสุดยอดมากๆเลยครับคือฉากตอนนั้นคือมันมากๆเลยผมพูดเต็มปากกว่านี้ไม่ได้เดี๋ยวจะ spoil หนักเกินไปอารมณ์ตอนนั้นคือโคตรมันอ่ะ ให้อารมณ์เหมือนดูการ์ตูนแอนิเมชันฝั่งญี่ปุ่นเลยอ่ะที่ตัวเอกกับตัวร้ายแบบต่อสู้ปะทะพลังกันอ่ะไอ้ตัวนั้นคือแบบที่สุดของที่สุดเลยอ่ะแต่ถ้ามาอีกสัก20วินะอ่ะอีกอย่างที่ผมขอพูดนิดนึงมันจะมีตัวกิ๊กกี้อยู่ตัวนึงอ่ะที่รอดไปถึงตอนท้าย ผมนึกว่าไอ้ตัวละครเนี้ย จะช่วยเพิ่มมิติให้ตัววายร้ายตัวหลักได้มากยิ่งขึ้นแต่ไม่ใช่อ่ะมีบทแค่เดินตามสุดท้ายก็ไม่มีอะไรก็มันนึกว่าจะมีอะไรไงผมว่าน่าจะเล่นบทไอ้ตัวเนี้ยได้มากกว่านี้อีกนิดนึงแต่เขาไม่เล่นเพิ่มอ่ะก็เลยแบบแอบผิดหวังนิดนึงทั้งหมดทั้งมวลนะครับ9เต็ม10สำหรับรีวิวหนังตอนเดือนมกราต้นปีนะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆตั๋วก็ฟรีวู้ฮู้ดีนะพวกคุณกดโหวตให้ผมไปดูโดยไม่สนยอดวิวเนี่ยเอาจริงนะผมก็สนนะยอดวิวอะแต่ผมสนใจความสุขของตัวเองมากกว่าถ้าอยากได้ยอดวิวนะผมว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย ผมน่าจะได้เพิ่มมากกว่านี้ แค่สร้างทัวร์ให้มาแบบเยอะๆมาถล่ม ไอ้เรื่องเนี้ยผมทำง่ายอยู่แล้ว ก็อย่างที่บอกคือผมมักจะรีวิวเลยโดยไม่ฟังความเห็นใครไม่ดูคลิปไหนไม่ดูอะไรมาก่อนผมจะปิดทุกช่องทางเลยและทำรีวิวดูก่อนและรีวิวเลยไม่สนใจใครทั้งนั้น ไอ้การกระทำแบบเนี้ย มันเสี่ยงจะโดนทัวร์ลงเยอะที่สุดแต่มันก็คือตัวตนของผมที่สุดเช่นกันอย่าลืมไปดูนะดีมากเลยเรื่องนี้แอนิเมชันเรื่องนี้ ผมเชียร์เลยหากใครมีเวลามีจังหวะเนี่ย รีบไปดูเลยก่อนที่มันจะไม่มีรอบในโรงภาพยนตร์ไทยผมอาจจะให้คะแนนแค่นี้แต่คุณอาจจะให้มากหรือน้อยกว่าผมก็ได้ครับดังนั้นแล้วคุณคือผู้ตัดสินครับโอเคครับ บาย